สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาเดีย โนะ นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ คลิปนี้เป็นการนำเสนอแนวทางการรณรงค์การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ในมุมมองของนักศึกษาครูค่ะ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หมายถึงคุณค่าที่มนุษย์ทุกคนควรได้รับอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างด้านใดก็ตามค่ะ สำหรับนักศึกษาครู การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งใกล้ตัว โดยเฉพาะในบริบทของการเรียนและการฝึกสอนค่ะ ตัวอย่างสิ่งที่นักศึกษาครูสามารถทำได้คือ 1. การใช้ถ้อยคำที่สุภาพและให้เกียรติผู้อื่น ไม่ดูถูก ล้อเลียน หรือเปรียบเทียบผู้อื่น ในทางที่ทำให้รู้สึกด้อยค่าค่ะ 2. การยอมรับความแตกต่างของผู้เรียน เช่น ความสามารถ พื้นฐานครอบครัว หรือความคิดที่หลากหลายค่ะ และ 3. การเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ ทั้งต่อเพื่อน ครู และนักเรียนค่ะ การรณรงค์การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อาจไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมใหญ่โต แต่เริ่มได้จากพฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะครูคือแบบอย่างสำคัญของผู้เรียนในอนาคตค่ะ หากนักศึกษาครูทุกคนตระหนักและปฏิบัติด้วยความเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จะช่วยสร้างสังคมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณค่า ขอบคุณค่ะ